ตรงประเด็น เปิดสัปดาห์ด้วยมุมมองการลงทุนและภาพรวมเศรษฐกิจ กับทวีศักดิ์ เผ่าพัลลภ
ครับ ถ้าดูเดือนที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่าเหตุการณ์ก็ยังผันผวนพอสมควรนะครับมีแบงก์ ขนาดก็ไม่เล็กนะครับ สองแสน กว่าล้านในแง่ของ asset size ล้มเพิ่มอีกแบงก์หนึ่งนะครับก็คือชื่อแบงก์ First Republic นะครับแต่ว่าถ้าไปดูตลาดเนี่ยตลาดมีความแข็งแรงค่อนข้างดีเลยนะครับหุ้นยังปรับขึ้นต่อได้ นะครับคำถามที่สำคัญก็คือวันนี้ตลาดมองอะไรนะครับเราคิดว่า ส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ตลาดไม่ค่อยลงเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของ กำไรสำหรับไตรมาสหนึ่งที่ออกมาสูงกว่าคาด นะครับแล้วก็กลายเป็นว่าผลกระทบจากกรณีที่แบงก์ล้มไปเนี่ยมันเริ่ม มีผลกระทบที่จำกัดมากขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเราเราก็เห็นด้วยกับ reaction นะครับหรือมุมมองของตลาดระดับหนึ่งนะครับในแง่ที่ว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันมีความทนทานมากเป็นพิเศษในไซเคิลนี้นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ตลาดก็แทบจะไม่มองในแง่ของ downside เลยนะครับแล้วก็ตัวตลาดบอนด์เองนะครับก็ต้องบอกว่าเอื้อกับตลาดหุ้นเหมือนกันเพราะว่ามันมีการสะท้อนการปรับลดดอกเบี้ยนะครับซึ่งเราคิดว่า คงจะไม่เกิดขึ้นในเร็ววันขนาดนั้นนะครับก็กลายเป็นว่าวันนี้ดูเหมือนตลาดเนี่ยมันจะเรียกว่า price for perfection นะครับอาจจะมอง มุมบวกนะครับมองทิศทางเรื่องดอกเบี้ยแล้วก็กำไรเนี่ยสวยหรูเกินไปนะครับมันก็จริงๆในแง่ของ การ position port การลงทุนนะครับเรายังทำคล้ายๆเดิมนะครับยัง position ในลักษณะ defensive นะครับแล้วก็ยังมีมุมมองระมัดระวังต่อสินทรัพย์เสี่ยงโดยเฉพาะหุ้นอยู่นะครับแต่ว่า key ที่สำคัญของ report ฉบับนี้นะครับเราก็จะเน้นเป็นพิเศษนะครับว่า จริงๆสถานการณ์อย่างนี้นะครับที่ โอเคหุ้นฟื้นตัวขึ้นมาก็จริงแต่ว่าก็เชื่อว่าจะฟื้นไปได้ไม่ไกลมาก นะครับในขณะเดียวกันความทนทานของเศรษฐกิจนะครับก็อาจจะทำให้downside ของหุ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเร็ววันขนาดนั้นนะครับแล้วก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันว่าอาจจะไม่ได้ลึกมากนะครับถ้าไม่ได้มีช็อคแรงๆเข้ามาอีกรอบหนึ่ง นะครับก็เป็นไปได้ว่าเราอาจจะเจอภาวะตลาดที่มันไม่ไปไหนนะครับ อาจจะถึงปลายปีนี้ก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยคือว่านักลงทุนควรจะโฟกัสนะครับพยายามสร้าง return นะครับในช่วงที่ตลาดมันไม่สามารถกลับขึ้นไปเป็นขาขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่องได้โดยที่เป็น return ที่โฟกัสนะครับบนอะไรก็ตามที่มันสร้างกระแสเงินสดนะครับไม่ว่าจะมาในรูปของกระแสเงินสดที่ระดับของบริษัทนะครับหรือว่าจะมาในรูปของปันผลนะครับ shares buyback นะครับหรือว่า yield ของการลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ จะช่วยให้เรามีผลตอบแทนที่สม่ำเสมอ ในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับก็อย่างที่เรียนไปนะครับในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นยังสามารถปรับขึ้นได้นะครับประมาณเปอร์เซ็นต์ครึ่งนะครับ แล้วก็ ประเด็นที่เราบอกไปนะครับ เรื่องของ การที่ตลาดวันนี้สะท้อนนะครับว่าเฟดจะปรับ ลดดอกเบี้ยนะครับในครึ่งปีหลังเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบห้า basis point นะครับเราคิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับเฟดเพิ่งจะปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับไปสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับอีก จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต้นๆนะครับแล้วก็ส่งสัญญาณว่าอาจจะปรับดอกเบี้ยขึ้นครั้งนี้นะครับแล้วก็ pause ไปก่อนนะครับซึ่งเราก็เห็นด้วยนะครับแล้วก็อย่างไรก็ตามเนี่ยเฟด ไม่ ยังมีท่าทีนะครับต้องบอกว่ายังมีท่าทีที่ค่อนข้างจะเข้มงวดระดับหนึ่งนะครับบอกว่ายังต้องดู data ในแง่ของตลาดแรงงานนะครับแล้วก็เงินเฟ้อนะครับ ถ้าเกิดมันเศรษฐกิจมันยังร้อนแรงเกินไปนะครับก็อาจจะต้องปรับขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นไปได้แต่แต่เราเชื่อว่า ด้วยการคาดการณ์เศรษฐกิจนะครับในระยะถัดไปเนี่ยเราคิดว่าอาจจะเป็นการ ปรับขึ้นดอกเบี้ยครั้งสุดท้ายแล้วนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ที่ต่างกับตลาดก็คือเราคิดว่าอาจจะคงที่ระดับนี้นะครับอย่างน้อยไปจนถึงสิ้นปีนี้เพราะว่าเงินเฟ้อวันนี้ยังค่อนข้างสูงอยู่เลยนะครับยังลงค่อนข้างช้านะครับ มีตัวเลขที่สำคัญออกมานะครับในช่วงเดือนที่ผ่านมาก็คือ จี ดี พี ของสหรัฐในไตรมาสหนึ่งนะครับออกมาต่ำกว่าคาดนะครับออกมาที่ประมาณสักเปอร์เซ็นต์หนึ่งนะครับในอัตราต่อปี นะฮะแต่ว่า ตลาดเนี่ยคาดประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าไปดูไส้ในเนี่ยหลักๆที่ออกมาต่ำหน่อยเนี่ยจะเป็นเรื่องของ สินค้าคงคลังนะครับถ้าเราไปดูในแง่ของ demand ปลายทางนะครับ ในแง่ของอุปสงค์ในประเทศของสหรัฐเองเนี่ยยังแข็งแรงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง consumer spending เนี่ยยังโต สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในอัตราต่อปีอยู่เลยนะครับแต่ต้องบอกว่าหลักๆเนี่ยมันมาจากเดือนมกราคมนะครับที่มัน หลังจากในไตรมาสสามไตรมาสสี่จริงๆมันมีการชะลอตัวลงมาระดับหนึ่งนะครับแต่เดือนมกราคมเนี่ยเด้งขึ้นมาแรงส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของ อัตราเงินชดเชยนะครับที่จ่ายให้กับผู้ประกันตนนะครับที่มันปรับขึ้นมาแรงตามเงินเฟ้อในปีที่แล้วนะครับประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่หลังจากนั้นเนี่ยเดือนสองเดือนสามเป็นต้นมาเนี่ยมันก็กลับมาส่งสัญญาณชะลอตัวลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ประเด็นที่บอกว่า เงินเฟ้อเนี่ยอาจจะลงช้านะครับ การ rebalance ของตลาดแรงงานก็อาจจะช้าหน่อยนะครับ อันนี้หลักๆคือเราคิดว่ามาจากความ ทนทานนะครับของเศรษฐกิจสหรัฐในรอบนี้ นะครับส่วนหนึ่งที่เราเคยคุยกันมาตลอดนะครับคือเรื่องของสภาพคล่องส่วนเกินจาก เงินออมที่มีเยอะนะครับจากที่รัฐบาลแจกเงินมาต้องบอกว่าวันนี้ปัจจัยนี้เป็นประเด็นที่ สำคัญน้อยลงนะครับคนใช้ เงินออมส่วนเกินนี้มาพอสมควรนะครับแล้วเราก็เห็นว่า เงินออมส่วนเกินในช่วงหลังนะครับถูกนำมาใช้น้อยลงนะครับแต่ปีนี้นะครับถ้าดูกราฟซ้ายล่างเนี่ยจะเป็นปีที่เราจะเห็นนะครับว่าอัตราค่าแรงเนี่ยมันจะกลับมาชนะเงินเฟ้ออีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นตัวหนุนเรื่องของ consumption หรือ spending ได้อีกได้อีกเลขหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งที่ เกิดเหตุการณ์นี้นะครับเพราะว่าตลาดแรงงานเนี่ยยังมีความตึงตัวอยู่เยอะ นะครับไม่ใช่แค่ในสหรัฐนะครับถ้าเราดูกราฟขวาล่างเนี่ย เป็นค่าเฉลี่ยของ developed market หลักๆเลยนะครับอัตราการว่างงานเนี่ยยังต่ำที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า ปีนะครับ อีกอันนึงนะครับ พอเกิดการเพิ่มดอกเบี้ยนะครับแล้ว tightening เกิดขึ้นเนี่ย sector แรกๆที่ได้รับผลกระทบนะครับก็คือ housing เพราะว่าตัว ดอกเบี้ยของเงินกู้ซื้อบ้านเนี่ยมันปรับขึ้นไปก่อนเพื่อนเลยนะครับ แต่ว่าแม้กระทั่ง housing เองเนี่ยนะครับต้องบอกว่าวันนี้มันก็เริ่มแสดงให้เห็นสัญญาณของการมี เสถียรภาพนะครับแล้วก็ดูเหมือนจะ bottom out นะครับดูเหมือนว่ากำลังจะผ่านจุดต่ำสุดนะครับ ดูเหมือนจะไม่ได้แย่ลง ต่อเนื่องนะครับอย่างที่เคยเกิดขึ้นนะครับก่อนหน้านี้นะครับถ้าเราดูกราฟซ้ายบนนะครับอันนี้คือยอดขายของบ้านเก่านะครับบ้านมือสอง กราฟขวาบนคือยอดขายของบ้านบ้านใหม่นะครับจะเห็นว่ามันร่วงลงมาแรงนะครับในช่วงปีที่ผ่านมาแต่ว่าเริ่มเริ่มจะผงกหัวขึ้นได้บ้างนะครับแต่ที่สำคัญคือ ถึงแม้ activity นะครับใน housing จะแย่มากนะครับในช่วงที่ผ่านมาแต่กลายเป็นว่าราคาบ้านนะครับกราฟด้านล่างนะครับทั้งบ้านเก่าและบ้านใหม่เนี่ยจริงๆย่อลงมาไม่เยอะเลยนะครับแล้วก็ย่อลงมาในระดับที่ยังสูงกว่าก่อนโควิดอยู่พอสมควรเลยนะครับ ที่เป็นเช่นนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอานิสงส์นะครับจากสิ่งที่เกิดขึ้นใน วงจรเศรษฐกิจรอบที่ผ่านมานะครับก็อันหนึ่งก็คือเรื่องของการลงทุนใน housing sector มันน้อยนะครับเพราะว่าแบงก์ไม่ค่อยปล่อยกู้นะครับแล้วก็มันมีการลดการกู้ยืมนะครับของภาคเอกชนสหรัฐในภาพรวมนะครับรวมทั้งครัวเรือนด้วยนะครับรวมทั้งแบงก์ด้วยนะครับก็เลยกลายเป็นว่า supply ของบ้านเนี่ยมันจำกัดอยู่เลยนะครับกราฟด้านซ้ายนะครับก็เป็นเหตุผลว่า ราคาบ้านเนี่ยมันก็เลยไม่ได้ปรับลงเท่าไหร่นะครับพอราคาบ้านปรับลงไม่เยอะ นะครับกลายเป็นว่าวันนี้เราเห็นทั้งราคาบ้านและราคาหุ้นลดลงมาก็จริงนะครับแต่ว่ากราฟด้านขวาเนี่ย ตัวความมั่งคั่งสุทธิของคน household ในสหรัฐเนี่ยยัง ย่อลงมาแค่นิดเดียวนะครับยังสูงกว่าระดับก่อนโควิดเยอะมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่มานะครับที่บอกว่าการปรับสมดุล rebalance เศรษฐกิจในรอบนี้นะมันมันจะมันจะทำได้ยากนะครับเราต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเฟดเนี่ยคงไม่ได้ปรับลงดอกเบี้ยง่ายๆนะครับอย่างที่ตลาดเชื่อกันในวันนี้นะครับ มาดูเรื่องของ Bank Run นะครับการแห่ไถ่ถอนเงินฝากในสหรัฐ ครับอันนี้เราก็มองคล้ายๆกับที่เล่าไปก่อนหน้านี้นะครับว่าพอพื้นฐานเศรษฐกิจมันมีความแข็งแรงเนี่ย โอเค Bank Run นะครับเป็นเรื่องใหญ่นะครับแต่ว่าผลกระทบเนี่ยดูเหมือนมันจะจำกัดวงอยู่ระดับหนึ่งนะครับถ้าดูการประเมินวันนี้นะครับ ทาง ไอ เอ็ม เอฟ นะครับแล้วก็ตัว global bank หลายๆที่นะครับก็ประเมินคล้ายๆกันนะครับว่ากระทบกับเศรษฐกิจทั้งในสหรัฐหรือยุโรปเองเนี่ยประมาณสักไม่เกินครึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าเราดูกราฟขวาด้านบนเนี่ยนะครับจะเห็นได้ชัดนะครับว่า ความกลัวหรือ panic ที่เกิดขึ้นในตลาดวันนี้มันผ่อนคลายไปเยอะนะครับถ้าดูช่วงแรกเนี่ยนะครับเส้นสีน้ำเงินนะฮะจะเป็น ตัว Bank Index นะครับ Regional Bank Index ที่มีปัญหาเยอะอยู่ตอนนี้นะครับตอนที่เส้นสีส้มก็คือธนาคาร Silicon Valley Bank มันล้มไปเนี่ย Regional Bank Index ก็ลงแรงนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงเวลาสั้นๆนะครับแต่ว่าแบงค์ที่สองไม่ใช่แบงค์ที่สองครับแบงค์ถัดมาที่ล้มนะครับล่าสุดก็คือ First Republic นะครับเส้นเทาๆนะครับ อันนี้จะเห็นว่าเริ่มกระทบกับ Regional Bank Index ในภาพรวมไม่ได้แรงแล้วนะครับ กราฟซ้ายล่างนี้ผมก็แสดงให้เห็นนะครับว่าจริงๆพื้นฐานของ banking sector เองเนี่ยในแง่ของทุนนะครับต้องบอกว่ามันอยู่ระดับใกล้ๆ record high แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับตอนนี้สหรัฐมีปิดไป นะครับทางการปิดไปสามแบงก์แล้วก็ปิดตัวเองเป็นหนึ่งแบงก์รวมเป็นสี่แบงก์เนี่ย ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับหนี้เสียแต่อย่างใดนะครับมันเป็นเรื่องของการที่ดอกเบี้ยมันขึ้นไปแรงแล้วต้องมีการ mark to market ตัว สินทรัพย์นะครับที่อยู่ในพอร์ตแบงก์ที่ล้มเนี่ยอาจจะมีเรื่องของ mismatch นะครับ ในแง่ของอัตราดอกเบี้ยมากเกินไปนะครับทำให้เกิด unrealized loss ขึ้นมานะครับแล้วก็เกิดการแห่ไถ่ถอนเงินฝากตามมานะครับ แต่แม้ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเราคิดว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ถึงแม้มันจะเริ่มเปลี่ยนเป็นลักษณะของช็อคนะครับกลายเป็นเรื่องของ ongoing credit tightening ก็คือเป็นการ ที่การปล่อยสินเชื่อมันจะมีความตึงตัวมากขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่องถึงแม้ไม่เป็นช็อคก็ตามเนี่ยเรื่องความตึงตัวของสินเชื่อเนี่ยคงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับด้วยภาวะดอกเบี้ยที่สูงขนาดนี้นะครับ แล้วก็ความระมัดระวังของแบงก์เนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าอย่างไรเนี่ยเราเชื่อว่ามันจะค่อยๆกลัดกร่อนนะครับเศรษฐกิจให้ ชะลอตัวลงนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับไปอีกสักระยะเวลาหนึ่งนะครับ นะครับอันนี้ก็ นะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเองเนี่ย ที่สำคัญนะครับธีมที่สำคัญก็คือว่าการ rebalance นะครับมันคงไม่ได้จบ ในปีนี้อย่างรวดเร็วเหมือนกับที่ตลาดคิดก่อนหน้านี้นะครับวันนี้ จี ดี พี forecast นะครับของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับกราฟขวามือเนี่ยกลายเป็นว่าตลาดนะครับต้องมีการปรับประมาณการขึ้นมานะครับแต่ว่าต้องไปปรับประมาณการของปีหน้าแทนนะครับ สองพันยี่สิบสี่ เส้นสีส้มลงนะครับเพราะฉะนั้นการชะลอตัวเศรษฐกิจเนี่ยจะใช้ระยะเวลายาวขึ้นนะครับถึงแม้อาจจะไม่รุนแรงอย่างที่หลายคนคิดก่อนหน้านี้นะครับ ตัวเลขเพิ่งประกาศออกมานะครับอันนี้เป็นตลาดแรงงานประกาศมาวันศุกร์นะครับก็ กลายเป็นว่าแข็งแกร่งมากกว่าที่ตลาดคิดนะครับการจ้างงานนอกภาคเกษตรเดือนเมษายนออกมาที่ สองแสนห้าหมื่น ตลาดคาดแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่น นะครับแล้วก็กลายเป็นว่าอัตราการว่างงานนะครับลงไปทำระดับต่ำสุดใหม่ที่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการเติบโตของค่าจ้างรายชั่วโมงนะครับปรับตัวขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับจาก จุดสามเปอร์เซ็นต์ มาเป็น จุดห้าเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับก็ อันนี้ก็แสดงให้เห็นนะครับว่า ตลาดแรงงานยังมีความตึงตัวเกินไปนะครับแล้วก็เฟดเนี่ยคงยังไม่ได้ลดดอกเบี้ยง่ายๆนะครับ โอเคเพราะฉะนั้น ตัว economic scenario นะครับของเรายังคล้ายๆเดิมนะครับว่า เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยยังคงต้องเติบโตต่ำกว่าศักยภาพไปสักระยะเวลาหนึ่งแล้วก็มีความเสี่ยงที่อาจจะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเนี่ยก็จะเป็นการถดถอยแบบไม่ได้รุนแรงมากนะครับแต่ว่าที่สำคัญคือจะใช้ระยะเวลา นะครับในการชะลอตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยนานกว่าที่ตลาดคิดนะครับดอกเบี้ยก็ยังจะต้องสูงกว่าที่ตลาดคิดไปอีกสักระยะเวลาหนึ่งนะครับ โอเคครับทีนี้ มาดูดาวไซด์นิดนึงนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่ามันก็มีปัจจัยที่ต้องจับตามองนะครับ ที่อาจจะเป็นช็อคแรงๆที่ทำให้เศรษฐกิจ ร่วงลงแรงได้เหมือนกันนะครับก็คือเรื่องของเพดานหนี้สหรัฐนะครับเพดานหนี้สหรัฐเนี่ยวันนี้อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสี่ ล้านล้านเหรียญนะครับแล้วก็ระดับของหนี้เนี่ยจริงๆชนเพดานตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วนะครับแต่กลายเป็นว่า วันนี้ ทั้งเดโมแครตแล้วก็รีพับลิกันเนี่ยยังไม่สามารถเจรจากันได้เพื่อที่จะเพิ่มเพดานหนี้ตรงนี้ นะครับระหว่างนี้ก็ใช้มาตรการพิเศษนะครับเพื่อจะหลีกเลี่ยงการผิดนัดชำระหนี้นะครับแต่มาตรการพิเศษตรงนี้นะครับอาจจะเอามาใช้ได้นะครับถึงแค่ระดับหนึ่งนะครับ การประมาณการของหลายๆฝ่ายตอนนี้นะครับเชื่อว่าถ้าไม่มีการยกเพดานหนี้ขึ้นภายในช่วงเดือนหกถึงเดือนแปดนะครับของของปีนี้นะครับอาจจะเกิดเหตุการณ์การผิดนัดชำระหนี้ได้นะครับซึ่งถ้าดูกราฟด้านขวามือนะครับตัว Credit Default Swap นะครับ อัตรา การจ่ายค่าประกันความเสี่ยงของพันธบัตรสหรัฐเนี่ยวันนี้พุ่งขึ้นมา แรงกว่าเหตุการณ์เจรจาเรื่องเพดานหนี้ที่เคยเกิดขึ้นนะครับตลอดช่วงสิบปีที่ผ่านมาเยอะมากพอสมควรแล้วแต่กลายเป็นว่าตลาดสินทรัพย์เสี่ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นนะครับหรือ High Yield Bond เนี่ยวันนี้ยังไม่สะท้อนเท่าไหร่เลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความเสี่ยงที่สำคัญที่ ที่ ละเลยไม่ได้เลยนะครับอาจจะทำให้ตลาดลงแรงได้เหมือนกันถ้าเกิดการผิดนัดชำระหนี้ขึ้นนะครับแล้วก็วันนี้การเจรจานะครับสัปดาห์นี้ทาง เดโมแครตโดยทางประธานาธิบดีไบเดนนะครับจะเจรจากับประธาน สภาล่างของทางรีพับลิกันนะครับแต่ว่าวันนี้ดูไม่ค่อย มีอนาคตเท่าไหร่เลยนะครับเพราะว่าทาง Republican เนี่ยล่าสุดเสนอเพิ่มเพดานหนี้ให้ก็จริงนะครับ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านเหรียญแต่ว่า พ่วงมากับการที่ขอให้เดโมแครตเนี่ยลดการใช้จ่ายภาครัฐไป สี่จุดห้า ล้านล้านเหรียญครับซึ่งเดโมแครตเนี่ยไม่ไม่ยอมแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นการเจรจาสองฝ่ายยังห่างไกลกันมากนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่นักลงทุนจะต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็น position นะครับที่เราแนะนำล่าสุดไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับยังคง underweight สินทรัพย์เสี่ยงนะครับทั้งหุ้นและ high yield bond แล้วก็เน้นสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับทองคำ ตัว investment grade bond นะครับรวมทั้งเงินสดด้วยนะครับในแง่ investment grade bond เนี่ยก็ความปั่นป่วนของแบงค์นะครับมีแบงค์ล้มเพิ่มเติมสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ทำให้ yield มันลงไป อยู่ที่สี่ประมาณ สามจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในแง่ของ พันธบัตรสิบปีสหรัฐนะครับ อันนี้เราคิดว่ามีโอกาสจะเด้งขึ้นมาได้นะครับอาจจะไปที่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในแง่พันธบัตรสิบปีสหรัฐเนี่ยอาจจะไม่เห็นอีกแล้วนะครับเพราะว่า วันนี้ดอกเบี้ยก็น่าจะพีคไปแล้วนะครับแล้วก็มีความเสี่ยง เรื่องของเพดานหนี้ครับความเสี่ยงเรื่องของ ภาคธนาคารสหรัฐนะครับเราคิดว่าถ้าเด้งขึ้นมา สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบเทียบเท่ากับ yield เฉลี่ยของ investment grade bond สักประมาณแถวๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะเป็นจังหวะที่กลับไปซื้อได้นะครับ ก็สุดท้ายนะครับมาไฮไลท์สำหรับเดือนนี้นะครับคือ เราคิดว่าภาวะที่ตลาดมันไม่ไปไหนนะครับ ไม่ได้ลงแรงๆแล้วก็ไม่ได้กลับมาเป็นขาขึ้นต่อเนื่องได้เนี่ย ในภาวะอย่างเงี้ยยังควรที่จะพยายามหา return นะครับโดยเน้นไปที่เรื่องของกระแสเงินสดนะครับแล้วก็ ความสำคัญของกระแสเงินสดนะครับ จริงๆอยากแสดงด้วยกราฟนี้นะครับอันนี้จะเป็นสไตล์การลงทุนรูปแบบต่างๆนะครับ สีเขียวเนี่ยจะเป็นสไตล์การลงทุนนะครับ แบบ value นะครับแล้วก็สีแดงแบบ growth นะครับ growth stocks แล้วก็สีน้ำเงินนะครับจะเป็นการลงทุนที่เน้นเรื่องของกระแสเงินสดนะครับจะเห็นว่าจริงๆแล้ว growth stock เนี่ยในภาวะเศรษฐกิจขาลงเนี่ย perform ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสีแดง สีเขียวเนี่ยก็ค่อนข้าง mix นะครับในแง่ของ value แต่ว่าตัวที่เป็น consistent winner จริงๆนะครับจะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็ถ้าดูสามแท่งขวาสุดนะครับก็คือจะเป็นสไตล์อย่างเช่น อาจจะมี dividend yield ที่สูงหน่อยนะครับหรือว่าถ้า dividend yield ไม่สูงมากแต่ว่ามีการเติบโต dividend ที่สม่ำเสมอนะครับหรือว่ามี return on equity นะครับที่ค่อนข้างสูงเนี่ยก็จะ perform ได้ค่อนข้างดีนะครับในช่วงเศรษฐกิจขาลง แล้วก็อีกมุมหนึ่งนะครับอยากจะแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการลงทุนในการลงทุนที่ให้ yield สูงนะครับอันหนึ่งที่เราแนะนำเป็นพิเศษนะครับก็คือ Auto Callable Note นะครับที่อิงกับหุ้นต่างประเทศที่มีความทนทานนะครับต่อภาวะเศรษฐกิจขาลงนะครับเราจะทำที่ pricing นะครับตกเป็นดอกเบี้ยประมาณ สิบถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับคือถ้านักลงทุนเนี่ย สามารถหลีกเลี่ยงนะครับไม่เกิดเหตุการณ์ knock in ในหุ้นที่ไปลงทุนนะครับก็จะได้ยิวในระดับประมาณเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เราจะแสดงให้เห็นนะครับเราลองเอาเรื่องของ ผลนะครับเอฟเฟกจากดอกเบี้ยทบต้นนะครับหรือ compound interest นะครับมาเทียบให้ดูนะครับก็คือจะเทียบ return นะครับในลักษณะที่เป็นทบต้นนะครับแล้วก็ลบด้วย return ที่เป็นแบบ simple interest นะครับจะเห็นว่าในภาวะปกตินะครับลองไล่ระดับดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเห็นว่า ส่วนต่างของ return นะครับ compound return กับ simple return นะครับก็คือเป็นเรียกว่าเป็นผลตอบแทนที่ได้จากดอกเบี้ยบนดอกเบี้ยเนี่ยนะครับถึงแม้ลงทุนไประยะเวลา สองถึงสาม ปีเนี่ยจริงๆจะแทบจะไม่เห็นความแตกต่างเลยถ้าดอกเบี้ยมันอยู่ต่ำนะครับเหมือนในอดีตนะครับแต่ว่าถ้าดอกเบี้ยมันอยู่ในระดับประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างที่เรา offer ใน Structure Note เนี่ยจะเห็นว่า ผลตอบแทนนะครับจากดอกเบี้ยบนดอกเบี้ยเนี่ยมันจะได้ขึ้นมานะครับถ้าเป็นในกรอบสามปีเนี่ยได้ส่วนเพิ่มมา สี่ถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นแสดงให้เห็นนะครับว่าในภาวะดอกเบี้ยที่สูงเนี่ย เอฟเฟกของ compounding นะครับหรือว่าดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยมันจะยิ่งเห็นอย่างชัดเจนขึ้นนะครับ โอเคแล้วก็สุดท้ายนะครับก็มาถึงเรื่องของ Auto Callable Note นะครับ Auto Callable Note ในสัปดาห์นี้นะครับ ธีมที่เราแนะนำนะครับก็จะเป็นธีมตัว Beauty and Personal Care นะครับอันนี้ก็จะเป็นธีมอีกอันหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างทนทานนะครับใน ภาวะที่เศรษฐกิจยังเป็นขาลงอยู่นะครับแล้วก็หุ้นสามตัวที่เราไปอ้างอิงนะครับก็จะเป็น L'Oreal นะครับ พี แอนด์ จี แล้วก็ Beiersdorf นะครับ ครับนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของสัปดาห์นี้นะครับในรายการตรงประเด็นนะครับ
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile